กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ปัญหารุมขยี้อุ๊งอิ๊งอีก 6 เดือนรอดยาก ขอบคุณข่าวจาก mgronline.com ครับ หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นตรงกันว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยกำลังประสบกับมรสุมรุมเร้ามากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหลักๆก็ล้วนมาจากปัญหาภายใน รวมทั้งปัญหาจากภายนอกเข้ามาผสมปนเปแต่ส่วนใหญ่ล้วนมาจากเรื่องภายในนั่นก็คือไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นไปตามที่สัญญาหาเสียงเอาไว้แบบผลที่ออกมาไม่ต่างจากหนังคนละม้วนหรือไม่ตรงปกนั่นเองประกอบกับยิ่งนานไปชาวบ้านเริ่มตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามในเรื่องวุฒิภาวะความเป็นผู้นำในเรื่องสติปัญญาเข้ามาอีกมันยิ่งทำให้มีปัญหาในเรื่องเครดิตทับถมเข้ามาเพิ่มเติมก็ยิ่งไปกันใหญ่ ขณะที่ปัญหาภายนอกประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ในปีนี้และต้องเผชิญหนักหน่วงในปีหน้าในเรื่องเศรษฐกิจที่ต้องเจอกับการแข่งขันและกีดกันทางการค้าของประเทศมหาอำนาจที่กำลังทำสงครามระหว่างกันและกระทบถึงไทยแบบเลี่ยงไม่ได้ทำให้หลายคนมองว่าในปีหน้าเศรษฐกิจของไทยจะหนักกว่าเดิมอีก โดยอ้างอิงจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่มีการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีหน้าได้สรุปแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปี 2568 ไว้ดังนี้ 1. เศรษฐกิจไทยคาดว่าจะเติบโตที่ 2.4% ต่ำกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในปี 2567 ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ 2.6% เล็กน้อย 2. การส่งออกคาดว่าจะเติบโตชะลอลงเนื่องจากสงครามการค้าและที่ภาคการผลิตจะเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากสินค้าจีน 3. การลงทุนภาครัฐคาดว่าจะเติบโตสูงขึ้นเนื่องจากการเบิกจ่ายงบประมาณที่มีเสถียรภาพ 4. ลงทุนภาคเอกชนมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นตามการออกบัตรส่งเสริมของ BOI 5. การบริโภคภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยวยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไทยในปี 2568 แม้ว่าโมเมนตัมจะชะลอตัวลง ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังระบุด้วยว่าการลงทุนภาคเอกชนมีแนวโน้มจะยังคงเผชิญแรงกดดันจากการลงทุนอย่างระมัดระวังของภาคธุรกิจและความท้าทายของภาคการก่อสร้างในประเทศซึ่งแม้ว่าในอุตสาหกรรมสำคัญของไทยจะมีมุมมองเชิงบวกเช่นการท่องเที่ยวและการส่งออกแต่ในบางอุตสาหกรรมยังต้องมีความระมัดระวังจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนส่งผลให้มีธุรกิจจำนวนมากลังเลที่จะเพิ่มการลงทุน นอกจากนี้ภาคการก่อสร้างยังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญโดยมีสาเหตุหลักมาจากตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ซบเซาและความต้องการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆที่ลดลงทำให้เกิดความล่าช้าในโครงการโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการก่อสร้างที่ลดลง ส่งผลให้การลงทุนภาคเอกชนโดยรวมในประเทศลดลงด้วยขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเศรษฐกิจในปีหน้าจะเป็นเช่นไร เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างที่ยังไม่แน่นอน โดยเฉพาะปัญหาการเมือง ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีการลงถนนเกิดขึ้นหรือไม่ ผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลภายใต้การนำของเพื่อไทยหรือไม่อย่างไร จะมีการยุบสภาในเดือนพฤษภาคม 2568 อย่างที่หลายคนคาดการณ์หรือเปล่า จะมีการเลือกตั้งใหม่หรือเปล่า ถ้าการเมืองมีความวุ่นวาย อาจจะส่งผลให้ไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์พลิกผันก่อนที่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีจะแล้วเสร็จ จะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐล่าช้าเหมือนที่ผ่านมา แต่ถ้าการเมืองนิ่งทุกอย่างผ่อนคลาย ก็ไม่มีปัญหาที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยสะดุด นอกจากนี้ยังมีปัจจัยจากต่างประเทศ โดยเฉพาะกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐจะทำสงครามการค้า ซึ่งหลายคนเกรงว่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว ทำให้ไทยส่งออกไม่ได้ สำหรับปัจจัยภายในประเทศที่คาดว่ารัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรต้องเจอแน่นอนในปีหน้า นั่นคือเรื่องผลงานที่เริ่มมองเห็นแนวโน้มแล้วว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ห่างไกลจากที่คุยโม้เอาไว้มาก ตัวอย่างที่ผ่านมาเห็นกันอยู่แล้ว ไม่ต้องสาธยายกันมาก เพราะแม้แต่คนที่อวยกันแบบสุดลิ่มอย่างนายวันชัยสอนสิริ อดีตสมาชิกวุฒิสภาก็เคยออกมาเตือนดังๆรอบหนึ่งแล้ว ล่าสุดก็ออกมาอีกรอบว่าหากภายใน 6 เดือนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาให้ชัดจะอยู่ลำบากแน่นอน เขาโพสต์ Facebook ว่ารัฐบาลเพื่อไทยและคุณทักษิณจะอยู่ได้หรือไม่ พรรคร่วมก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่หัวใจที่สำคัญก็คือผลงานที่จะสร้างให้กับประชาชนต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดนายกอุ๊งอิ๊งมาเกือบครึ่งปีแล้วยังทรงลงเซ็งเลงอยู่ 6 เดือนต่อแต่นี้ถ้ายังเป็นเช่นที่ผ่านมาไม่มีผลงานดังที่แถลงและดังที่คุณทักษิณทอล์กโชว์ไปในหลายเวทีที่ว่าจะแก้โน่นแก้นี่แต่ถึงเวลาแล้วก็ยังแก้ไม่ได้จะแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆก็คงจะไม่ได้อีกต่อไปศัตรูหมู่มารทั้งในสภานอกสภาทั้งขาเก่าขาใหม่ก็จะถาโถมเข้าโจมตีจะอยู่ได้หรือไม่และจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ไม่ใช่เสียงในสภาหรือพรรคร่วมแต่มันจะมีสหบาทาที่ร่วมกันถล่มโจมตีเมื่อถึงวันนั้นเพื่อไทยก็เพื่อไทยเถอะพรรคร่วมคงกระสานซ่านเซ็นแต่กระเจิงกระโดดลงจากเรือไปคนละทิศละทางซึ่งพรรคไทยรักไทยและคุณทักษิณเคยเจอมาแล้วหวังว่าวันนี้คงไม่เป็นเช่นวันนั้นหากพิจารณากันตามความจริงมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆว่ารัฐบาลนางสาวแพทองธารแทบมองไม่เห็นผลงานอะไรเลยดังที่เห็นจากการแถลงครบรอบ 90 วันที่ผ่านมาที่เธอไม่มีอะไรที่โชว์ออกมาได้เลยส่วนใหญ่เป็นแบบแถลงนโยบายที่คิดจะทำในปีหน้าทั้งสิ้นหากจะบอกว่าแจกเงินหมื่นคือผลงานก็ไม่น่าจะใช่ เพราะการแจกเงินไม่น่าจะใช้สติปัญญาอะไรนักแถมเป็นเงินงบประมาณเงินชาวบ้านเสียอีกแถมยังแจกแบบไม่ตรงปกส่วนการขึ้นค่าแรงนั้นอย่าว่าแต่วันละ600บาทตามเคยคุยเอาไว้แต่วันละ400บาทตอนนี้ยังมองไม่เห็นอนาคตเลยรวมไปถึงเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาทยิ่งไม่ต้องพูดถึงขณะที่นโยบายอื่นๆที่นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อแถลงนำร่องออกมาล้วนมีความเสี่ยงทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น Entertainment Complex ที่กำลังผลักดันเต็มสูบรวมไปถึง MOU 44 ที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนล้วนเป็นเงื่อนไขทำให้เกิดหายนะทั้งสิ้นนี่ว่ากันด้วยผลงานและนโยบายของรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีล้วนที่ต้องเจอในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่เมื่อพิจารณาจากผลงานในอดีตสามารถมองเห็นแนวโน้มได้ไม่ยากว่าผลจะออกมาเช่นไรยิ่งในปีหน้าต้องเจอกับเกมในสภาที่กำลังจะมาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็คือเกมซักฟอกที่ต้องโดนแน่ซึ่งจะมีการพิสูจน์วุฒิภาวะให้เห็นกันจะๆอีกรอบถึงได้บอกว่าทุกอย่างมันหลอกกันไม่ได้ต้องเผยออกมาแน่นอนดังนั้นหลายฝ่ายเริ่มมองเห็นตรงกันว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยกำลังประสบกับมรสุมรุมเร้ามากขึ้นเรื่อยๆสาเหตุหลักๆก็ล้วนมาจากปัญหาภายในรวมทั้งปัญหาจากภายนอกเข้ามาผสมปนเปแต่ส่วนใหญ่ล้วนมาจากเรื่องภายในทั้งนั้นนั่นก็คือไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นไปตามที่สัญญาหาเสียงเอาไว้แบบผลที่ออกมาไม่ต่างจากหนังคนละม้วนหรือไม่ตรงปกนั่นเองนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก mgronline.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ